สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้หยังพี่น้อง ได้ตำหมูยอเส้นข้าวเปียกเนาะค่ะ หรือว่าเส้นก๊วยจั้บหยวนเนาะค่ะ ก๊วยจั้บหยวนค่ะ เอาแต่เส้นมาลวกแล้วก็ตำใส่กับหมูยอแบบนัวๆเลยจ้ะ เบิ่งดูจ้ะ ถาดใหญ่มากนะคะ อย่างเงี้ย ถาดใหญ่มากนะคะ ถามว่าเบิดบ่ <laughs> บ่เหลือค่ะ อันนี้ได้หยัง ทูนค่ะ ผักกินกับ แล้วก็ถั่วพูนะคะ แล้วก็มะเขืออยู่ฝั่งนี้นะคะ มาลุยกันเลย ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ ความนัวอยู่ที่มือแน่นอนนะคะ มา ชิมหมูยอก่อน พริกนี่ใส่หลายอีหลีนะจ๊ะ มันก็จะเป็นเส้นลื่นๆแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ที่ว่าเฮากินก๊วยจั้บหยวนกันนั่นล่ะ กลืนลืดกลืนลืดเลยแบบนี้ พูน บ้านหนึ่งเอิ้นพูนเนาะ ดูจ้ะ เหมือนเส้นขนมจีนแต่ว่าเหนียวนุ่มกว่านะคะ มะเขือ แซ่บนัว พูนอยู่เกาหลีก็มีด้วยอ่ะ ม้วนใส่ มันก็จะเป็นมันๆจักหน่อยนะจ๊ะ มะกอกแห้ง มะกอกแห้ง ส่งมาจากไทยเลยจ้ะ ส่งมาจากไทยเลยนะคะ ฟิน